Daily IT ในวันนี้นะคะซีจะพามาถกเถียงในเรื่องของ เอ๊ะ คนที่ใช้ Android คุณเคยรู้หรือเปล่าว่า Android version ต่างๆ เนี่ย มันตั้งชื่อตามขนมที่เป็นของหวาน แล้วก็ตั้งแบบนั้นมาแต่ไหนแต่ไรด้วยนะ จะบอกว่าตั้งแต่ ตัว C เริ่มต้นที่ตัว C ขึ้นมาเนี่ย จะมี Android Cupcake Donut Eclair Froyo Gingerbread ไปจนถึง Honeycomb คือรุ่นล่าสุด หลายคนมาตั้งบอร์ดกระทู้ขึ้นมานะคะในต่างประเทศสงสัยสงสัยซีเองก็สงสัยนะ คือทริปที่ไปกับทางซัมซุงครั้งนี้ทำให้ซีแบบว่าจุดประกายไอเดียหนึ่งขึ้นมาว่า ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องตั้งชื่อเวอร์ชันต่างๆของ Android ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ตอนนี้ฮิตสูสีกับ iOS กันเลยทีเดียวแข่งกันมาโดยตลอดเลยทำไมก็ต้องตั้งชื่อตามขนม คือเขาบอกว่าตั้งชื่อตามอาหาร แต่ว่ามันไม่ใช่แค่อาหารไงคุณลองไปดูแต่ละชื่อสิ คือเริ่มต้นตั้งแต่ตัว C เนี่ย คัพเค้กก็ขนมเค้ก ตัว D เนี่ยเป็นโดนัท ตัว E เป็น Ecliar คือของหวานทั้งนั้นเลยนะ Froyo อย่างตัว F เนี่ยเป็น Froyo ก็คือ frozen yogurt คือตอนแรกไม่รู้นะว่า Froyo ย่อมาจาก frozen yogurt นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตัว G คือ gingerbread ใช่ไหมคะ รุ่นที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินน่าจะหลังรุ่น Froyo ลงมา คือ Froyo นี่คนก็จะพูด Android version นี้เป็น Android version Froyo Android version นี้เป็น Android version gingerbread ตัว H ล่าสุดก็คือ Honeycomb ก็ขนมทั้งนั้นเลยนะ เป็นขนมที่เป็นของหวานทั้งนั้นเลยทีเดียว หลายคนก็มาตอบคำถามนี้นะคะ แบบว่าเป็นกูรูผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย ก็บอกว่า อ๋อ อาจจะแบบว่า เหตุผลที่เขาต้องตั้งตามชื่อขนมที่เป็นของหวานเนี่ย เป็นเพราะว่าจะได้ช่วยในการจดจำแล้วก็ระบุได้ไงว่า รุ่นต่างๆที่อัปเดตขึ้นมาเนี่ย มันเป็นรุ่นล่าสุด แล้วมันจะได้จำเป็นชื่อรุ่นไม่ได้จำเป็นตัวเลข คือจำเป็นตัวเลขอย่างเช่น Android version 2.0.1 Android version 2.1 Android version 2.3.10 โอ้โห ตายพอดีค่ะ ตัวเลขเยอะขนาดนี้ใครจะไปจำได้ ฉันอยากดาวน์โหลด Android อัปเกรด Android version 2.3.10 พระเจ้าเรียกเป็นชื่อๆไปน่าจะน่ารักกว่า แล้วก็ ซีเดานะว่ามันคงลดความซีเรียสอะให้กับรุ่นของ Android ต่างๆ คือเวอร์ชันต่างๆของ Android ให้คนรู้สึกแบบ enjoy มากขึ้นหลังจากกลุ่ม geek ๆเนี่ยก็จะบอกว่าทำอะไรซีเรียสอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ไม่เกี่ยวนะ อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ เขาบอกว่า ตัวชื่อของขนมหวานที่ตั้งเนี่ยมันแบบเหมือนกับบอกแต่ละขั้นแต่ละตอนอะไรเงี้ยของกระบวนการพัฒนาต่างๆของเวอร์ชัน Android แล้วจะได้ระบุบ่งชี้ได้เลยว่ารุ่นไหนรุ่นไหนอะไรเงี้ยเหมือนกับ Windows 7 อะไรเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าก็มีคนหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าก็น่าจะเป็นแบบอีกทางเลือกหนึ่งในการดาวน์โหลดไฟล์อะไรเงี้ยว่า Windows 7 Mac OS 10.1.3 หรืออะไรเนี่ยให้มันไม่ซ้ำ ก็ดูเป็นการเทียบที่ดูมีเหตุมีผลดีเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วอาจจะมีข้อมูลที่ลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่าว่าทำไมเขาต้องตั้งชื่อเป็นเวอร์ชันที่ตามขนมต่างๆ ทั้งที่โลโก้ของ Android เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขนมเลยอะนึกออกไหมคือก็เลยเป็นประเด็นในการขบคิดว่า เอ๊ะทำไม Android version อะไรต่างๆ 2.0.1 อะไรทั้งหลายเนี่ยทำไมต้องตั้งชื่อเป็นขนมกันขึ้นมาเป็น code name อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูกันต่อไปว่าคำตอบจะปรากฏมากน้อยแค่ไหน ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยซิก็แบบว่าไปหาว่าแล้ว A กับ B คืออะไร บางคนบอก A คือ Apple บ้าเปล่า ตลกและ A เป็น Apple นี่มัน Android มันคู่แข่งกันชัด A ไม่มีวันเป็น Apple ไปได้เด็ดขาด ส่วน B นี้ B เป็นอะไรอะ B เป็นขนมอะไรได้บ้าง B เป็น ไม่รู้ <laughs> นึกไม่ออก บุกบงเหรอ บุกบงดูเป็นขนมชื่อของหวานอย่างหนึ่งบราวนี่ไง บราวนี่ ฟังดูแบบเข้าท่าดีนะฮะ แต่ว่ามันเริ่มต้นจากที่ตัว C ค่ะ ก็เท่าที่รู้เพราะว่าก็เคยคุ้นเคยกับโอเคคัพเค้กนี่เคยได้ยินอะไรเงี้ย แต่หลังๆรุ่นที่คนจะเคยได้ยินมากกว่าคือรุ่น Froyo กับรุ่น ตัว Gingerbread นี่แหละ คือฟังดูไม่ขนมมากอะขนมมากๆมันก็ดูแบบ ลดความน่าเชื่อถือไปนิดนึงเหมือนกันนะ ก็สำหรับ code name ของ Android ตั้งแต่ 1.0 แล้วก็ 1.1 อย่างที่ซีบอกว่ามันไม่มี เพราะมันเริ่มมาตั้งแต่ตัว C นะคะ ก็อาจจะเป็น Alpha กับ Beta ก็ได้ A กับ B ไง ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้ ก็เป็นเรื่องตลกตลกน่ารักน่ารักของ Android ถ้าคุณไม่เคยรู้ น่าจะบอกต่อเพื่อนได้นะว่า จับได้หรือเปล่าว่า Android เขามี code name ของเวอร์ชันต่างๆ ให้คุณอัปเกรดระบบปฏิบัติการเนี่ย เป็นชื่อขนมแทบทั้งนั้น และจะเรียงไปตั้งแต่ A จนถึง Z คือ A ถึง Z นั่นเองนะคะ A B C D E F G เพราะฉะนั้นรุ่นต่อไปหลังจาก H Honeycomb A B C D E F G H I I เอา I ก็ไปแล้วไง I ก็คือ Ice Cream Sandwich ไง A B C D E F G H I J J จะเป็นอะไรคะ ลองคิดต่อกันดู J K L M อะไรนะ นั่นแหละ J น่าจะเป็นอะไรก็ลองแบบว่านึกๆกันดูว่า เอ๊ะทายกันดูสนุกสนุก Android version ต่อไป ตัว J จะเป็นอะไร จากัวเหรอ ไม่ใช่แล้ว jar honey jar ไม่ใช่ <laughs> โอเคค่ะ ก็ฟังกันสนุกสนุกนะคะสำหรับเวอร์ชันของ Android เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเอาไว้คุยกับเพื่อนได้ค่ะว่า Android เป็นเวอร์ชัน A ถึง Z ต่างๆ แล้วก็เรียงตามขนมด้วย มาช่วยกันคิดนะ บ๊ายบายค่ะ